ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างยิ่งกับการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะการทำธุรกรรมในโลกออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงขึ้น และสอดคล้องกับ Digital Transformation ที่เป็นแรงขับเคลื่อนธุรกิจในโลกยุคใหม่ Symphony Communication ขอแนะนำบริการที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณในการทำธุรกรรมต่างๆ ให้ทันสมัยกว่าเดิม บริการยืนยันตัวตนแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ eKYC จากเดิมที่ต้องเดินทางเพื่อไปยืนยันตัวตน มีค่าใช้จ่ายและเสียเวลาในการส่งเอกสารไปกลับ มาเป็นแบบดิจิตอลที่ยืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ พี ซี โดยใช้เทคโนโลยี Face Verification และ เอ ไอ ตรวจสอบใบหน้า บัตรประชาชนกับกรมการปกครองโดยตรง ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่รวดเร็วและปลอดภัย ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งภายใน ภายนอก และระหว่างองค์กร ไม่ต้องเดินทาง ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการใช้กระดาษ และลดขั้นตอนการเก็บเอกสาร และเชื่อมฐานข้อมูลกับ ดี บี ดี เพื่อตรวจสอบข้อมูลได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และปลอดภัย โรงพยาบาลหรือธุรกิจโรงแรม สามารถใช้งาน eKYC ในการให้บริการลูกค้าเพื่อเพิ่มความสะดวกและรวดเร็วขึ้น โดยการใช้บริการยืนยันตัวตน เช่น ลูกค้าลงทะเบียนหรือจองบริการ ผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันของโรงแรม หรือโรงพยาบาลเพื่อจองห้องพัก หรือนัดพบแพทย์ล่วงหน้า เมื่อมาถึงให้ยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์ จากนั้นถ่ายรูปหน้าตรง การยืนยันตัวตนครั้งแรกจึงเสร็จสมบูรณ์ และสามารถเข้าพักที่โรงแรม หรือพบแพทย์ได้ทันที สำหรับผู้ที่เคยยืนยันตัวตนแล้ว เมื่อมารับบริการในครั้งต่อไป เพียงแค่ถ่ายรูปหน้าตรง ก็สามารถรับบริการได้ทันที ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกปลอดภัย ลดการสัมผัส ไม่ต้องขอหลักฐานทุกครั้งที่รับบริการ และอีกบริการคือ บริการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-signature ซึ่งใช้แทนลายเซ็นบนเอกสารในการทำธุรกรรมได้เหมือนการเซ็นชื่อบนกระดาษ มีความปลอดภัย เชื่อถือได้ ตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน เพียงลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านอุปกรณ์ที่มีได้ทุกที่ ทุกเวลา พร้อมระบบบันทึกเวลาลงนามมาตรฐานสากล สามารถจัดเก็บเอกสารแบบดิจิทัล ได้ทั้งบนคลาวด์หรือเซิร์ฟเวอร์ ง่ายต่อการตรวจสอบและค้นหาข้อมูล ตัวอย่างบริการ e-signature กับการลงนามใบเสนอราคา สัญญาทางธุรกิจ หรือใบรับรองแพทย์แบบดิจิทัล เพิ่มความคล่องตัวในการลงนามแทนการเซ็นเอกสารแบบเดิม เช่น ใบเสนอราคา สัญญาทางธุรกิจ หรือใบรับรองแพทย์ สะดวกมากขึ้นด้วยบริการ e-signature เพียงยืนยันตัวตนเสร็จก็สามารถลงนามเอกสารต่างๆ ได้ทุกที่ ทุกเวลาผ่านอุปกรณ์ เช่นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ พี ซี เอกสารที่ลงลายมือชื่อแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้ว สามารถส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่น ภายในหรือระหว่างบริษัทได้ทันที สามารถเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เพื่อรับส่งข้อมูล รองรับรูปแบบธุรกิจที่หลากหลาย ในยุคที่โลกกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บริการ eKYC และ e-signature จึงเป็นทางเลือกใหม่ที่ทันสมัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ สามารถลดค่า Overhead และต่อยอดทางธุรกิจให้ขับเคลื่อนไปได้อย่างคล่องตัว และแข่งขันได้ในยุค Digital Transformation อย่างแท้จริง